สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุริศศรีคมขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ออนทัวร์มาที่จังหวัดระยองนะครับสวนของคุณนุ้ยนะครับ ตอนนี้ก็มาดูการเจริญเติบโตหลังจากที่ ชุดนั้นมาแรก ๆ นี่ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับ ยังแกรนๆอยู่แล้วก็ เนื่องจากพี่ที่ดูแลเนี่ยทำงานหลายด้านนะครับ ก็เลยเพิ่งได้มีโอกาสได้มาบริหารจัดการ ก็ได้เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ที่อย่างที่บอกว่ามีการปรับเรื่องโครงสร้างดิน แล้วก็มีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบเนี่ยมา ใช้กันนะครับ แล้วก็ ตอนนี้มาติดตามผลนะครับ แต่ผิดจังหวะไปนิดนึงครับ เพราะว่าทางสวนนี้ได้มีการเอา ตัว ปุ๋ยกลุ่มที่เป็นแคลเซียมสูงมาฉีดนะครับ อย่างที่เคยย้ำนะครับว่าทุเรียนเล็กเนี่ยต้องการแคลเซียมครับ แต่ว่าต้องการน้อย ถ้าเราใช้แคลเซียมที่เข้มข้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ใบหยุดใบชะงักได้เหมือนกัน นะครับ ก็เลยตอนนี้แนะนำให้ปรับมาใช้ในส่วนของปุ๋ยน้ำ JC Agro 1นะครับ ก็จะสังเกตว่าจากชุดใบเดิมที่มันอั้นๆเนี่ยครับกล้านๆ แล้วก็ไม่มีการแตกเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่ม มีการกระแทกออกมาพอสมควร นะครับ กระแทกมาพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าบางต้นเนี่ยเนื่องจากยังโดนฤทธิ์ของแคลเซียมที่ฉีดเข้มๆไว้นะครับ ก็เลยทำให้ใบยังชะงักอยู่บางส่วน ตอนนี้ก็ปรับสูตรแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ ก็ครั้งก่อนที่ใครได้มาติดตามนะครับ จะเห็นว่าจะเป็นใบชุดอบลักษณะแบบนี้พอสมควร แต่ตอนนี้ กระแทกแตกขึ้นมาใหม่พอสมควรเลยนะครับ เนี่ยชุดนี้แต่ยาแมลงที่นี่ถึงครับ <laughs> แมลงนี่ปกติยอดมางี้จะไหม้หมดแล้ว แต่ทางพี่ที่ดูแลนี่นะครับ ไม่ยอดไม่มีปัญหา เพราะที่นี่จะ ฉีดค่อนข้างบ่อยครับ เพราะนั้นฉีดบำรุงก็จะฉีดแมลงไปด้วยในตัวเลย นะครับ แล้วก็หญ้าช่วงนี้จะค่อนข้างมาเร็วนิดนึงนะครับ หญ้าท่วมเลย <laughs> ก็เดี๋ยวมาเคลียร์หญ้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ทางเจ้าของร้าน JC Success ก็มาติดตามดูแลด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับ อ๋อสองแถวนะ <laughs> อันนี้มาดูว่า ฝั่งนี้เท่าที่ดูยังพอได้นะครับ แต่ว่ามาสองแถวนี้ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาว่าทำไมมันชะงักหรือมีปัญหานะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกวิดีโอหนึ่งจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องแหล่งน้ำด้วย นะครับ เพราะแหล่งน้ำที่ดีจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้ามีแหนหรือมีหญ้าคลุมมากๆ ก็อาจจะทำให้น้ำมีลักษณะน้ำเน่าเสียได้ ก็เดี๋ยวต้องดูปัจจัยอื่นๆด้วย เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นเพียงแค่ปัจจัยเดียว บางคนบอกว่าอาจารย์ใส่ปุ๋ยแล้วไม่เห็นดีเลยนะครับ การลดน้ำ การแหล่งน้ำ การฉีดให้ถูกต้อง รวมถึงการใช้สารอาหารที่เหมาะสมเนี่ย จะมีผลต่อการเจริญเติบโตมากๆนะครับ
เนี่ยไอ้ว่าตัวที่หดข้าวก็เลยเป็นใบแบบเนี้ย ใบเหลือใบ
อืม
ตรงแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยฝั่
เอองงว่ามันเป็นอะไรของมันวะ
มันรีบแก่เลย
งนี้ยังอั้นๆอยู่
ฉีดมันแก่ทันทีเลย
นี่แหละ
เนี่ยครับ
สีของใบอ่อน
มันจะไม่ยาว
<laughs> เนี่ยก็คือใช้แคลเซียมฉีดคุมไว้ตอนแรกเนาะมันก็เลยอย่างนี้หมดเลย
ใหญ่
งงว่าไอ้ห่าเฮ้ยพยายามแตกนี่มันแตกยอดแตกอะไรมา
ครับ
เสร็จ
แล้วก็โอ้อันนี้โดนกลุ่มพวกเพลี้ยไฟด้วยครับถ้ายอดไหม้ขนาดนี้นะครับ
นะ
แต่ว่าอย่างน้อยนะอย่างน้อยใช่ไหมครับมีกี่ต้นนะพี่แบบนี้
นี่ตัดไข่ตัด แบบนี้เหรอ ไม่กี่ต้นละ10
เนี่ยแค่มุมๆเนี่ยผมว่าน่าจะโดนอย่างเงี้ยถ้าโดนเพลี้ยไฟเล่นนะครับมันจะยอดมันจะอย่างนี้เลยแล้วใบก่อนทิ้งมันจะนี่สีอย่างนี้เลย <laughs> สีอย่างเงี้ยที่ว่าโดนเพลี้ยไฟจะสีอย่างนี้เลย จะคล้ายๆกันพวกขาดแมกนีเซียมแมงกานีส แต่การโดนเพลี้ยไฟเนี่ยสังเกตง่ายๆครับถ้าขาดแมกนีเซียมแมงกานีสพอใบโตใบแก่ไปเนี่ยมันก็ยังเป็นเหลืองแล้วก็เขียวเป็นจุดเหมือนกันครับ แต่ถ้าว่าโดนเพลี้ยไฟเนี่ยตอนเล็กๆจะเป็นเหลืองจุดหน่อยแต่พอใบแก่เนี่ยมันจะหายมันจะไม่เป็น นะครับอันนี้วิธีการแยกระหว่างเพลี้ยไฟกับขาดธาตุอาหาร นะครับแต่เนี้ยอันเนี้ยโดนเพลี้ยไฟเล่นงานไปจุดหนึ่ง แล้วก็เนี่ย จะสังเกตว่าใบมันจะตันๆเนาะ <laughs> ชุดนั้น
มันบำรุงมัน
เนี่ยชุดนั้นใช้แคลเซียมไปในใบมันจะตันๆนิดนึงแล้วก็เริ่มจะมากระแทกเนี่ยครับ ไอ้ที่พยายามจะให้กระแทกก็จะกระแทก <laughs> ไอ้ที่จะออกมาอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าอยู่ที่ประสบการณ์เนาะบางทีซื้อบางทีร้านก็บอกว่าบำรุงบำรุง เราก็ไม่รู้ว่ามันบำรุงอะไรแต่พออ่านข้างขวดคือบำรุงลูก <laughs> เอาบำรุงลูกนี่ก็จบเลย <laughs> โอ้เนี่ยแต่ชุดใหม่เนาะชุดใหม่พยายามออกครับ
เนี่ยแบบมันก็โดนไอ้ที่ว่าฉีดตัวนั้นไปอีกอะ
เนี่ยผมว่าไอ้ตัวนั้นอาบาเนี่ยเราฉีดแต่ตัวนั้นมาอย่างเดียวเลยเนาะมันเริ่มดื้อแล้วครับพี่ต้องเปลี่ยนกลุ่มยา
ไม่ผมพูดถึงว่าใบมันอะ
ครับ
ผมก็ไปโดนไอ้ตัวไอ้กระแทก
เนี่ยอันนี้เพิ่งมาชุดใหม่ นะครับก็เลยบอกว่าถ้าทุเรียนเล็กเนี่ยต้องสูตรให้เหมาะสมเลยครับแล้วก็ ถ้าใครไม่แน่ใจก็มาปรึกษากันก่อน
ไอ้ต้น
<laughs> แต่ฝั่งนู้นก็กลับเดินดีเนาะ
จับ มันไม่เป็นไร
โอ้ฝั่งนู้นแบบ เนี่ยครับ
แต่อันนี้บางมากเลยดินที่ถมอ่ะ เนี่ยบางมากเลยนะ
ครับ
แต่พื้น
อ๋อแต่ชุดนี้เหมือนโดนแมลงเยอะครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเพลี้ยไฟเล่นหมดเลย
เลยอ่ะ
ชุดนี้นะที่ยอดเดิมแล้วก็เนี่ยที่ใบทิ้งนะ ก่อนร่วงมันจะสีออกเนี่ยอย่างเงี้ยสีประมาณนี้ครับพี่แล้วก็ถ้าโดนดูดมากๆมันก็จะทิ้งใบ นะครับโดนดูดมากๆก็จะทิ้งใบ พอตอนนี้เพลี้ยไฟกับแต่ที่นี่ไม่มีจักจั่นฝอยเขียวฮะมีแมลงปากกัดกับเพลี้ยไฟ เพราะนั้นเนี่ยยาที่แนะนำนะครับ ก็ทางนี้พี่ก็ใช้อาบิดาอะบาเมกตินอยู่แล้วนะครับ เราก็แนะนำตัวกลุ่มอิมิดาเพิ่มเติม หรือกลุ่มพวกพิโพนิลนะครับ เพิ่มเติมตัวนี้ก็จะทำให้ป้องกันแมลงได้ค่อนข้างดี โอ้โห นี่นี่นี่ นี่ครับ ดูแผลเดิมเขาได้เลย นี่อย่างเงี้ยแหละครับ เนี่ยนี่ลักษณะโดนเพลี้ยไฟทำลายค่อนข้างหนักครับ เนี่ยดูชุดใบเดิมรู้เลยครับ ดูชุดใบเดิมรู้เลย แต่ถามว่าโอกาสฟื้นมีไหมตรงไหนที่กรอบๆแล้วก็ตัดแล้วก็หักไปเลยครับพี่ แล้วก็เดี๋ยวพอบำรุงเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ นี่ยอดไหมอย่างเงี้ยชัวร์เลยครับ <laughs> ยอดไหมแบบเหมือนตามชื่อเขาเลย เพลี้ยไฟ ไปตรงไหนไหม้หมด มันจะจำง่ายๆคืออย่างเงี้ย ถ้ายอดมากุดๆจะไม่เหมือนทางงู้นเนาะทางงู้นเนี่ยทั้งนั้นเลยครับเนี่ยอันนี้แผลของเพลี้ยไฟ แล้วก็ถ้าหนักๆมากเนี่ย มันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ นี่ยังมีใบให้เหลือดู มันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ แล้วก็หนักมากๆจริงๆก็จะม้วนแล้วก็ทิ้งเลย อันนี้โดยสรุปก็คือตัวยาเดิมอาจจะไม่อยู่แล้วเพราะพี่ฉีดถี่ไหมครับ ฉีดประมาณ
7
โอ้โห
8 วัน
เห็นไหมเนี่ย ผมไม่ดูว่าทุก7วันนะ ยังไม่อยู่แสดงว่ายาอาจจะดื้อแล้วครับ อันนี้สรุปเลยว่ายาอาจจะดื้อแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนกลุ่ม เพราะว่าพวกนี้เขาจะมีรอบอายุเขาครับ พวกเพลี้ยไฟจักจั่นฝอยเนี่ยเขาจะมีอายุรอบอายุเนี่ยเขาจะ30วัน เพราะฉะนั้นรอบอายุเนี่ยถ้าระหว่างที่เราใช้แล้วเราไปใช้ตัวเดิม รอบอายุมันยังไม่หมดมันก็จะดื้อละ ยิ่งบางทีจบชุนไปรุ่นลูกมา มันก็เป็นเขาเรียกว่ากลายพันธุ์ละมันสู้กับยา อันนี้ชัวร์เลยครับ ฟันธงว่าเพลี้ยไฟครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนกลุ่มยาก็โอเคละ ถึงแม้ที่ร้านพี่พีพีไม่ได้ขายแต่เราก็แนะนำให้ได้ว่า
เดี๋ยวอาจารย์จดให้
จดไปแล้ว
จะให้แล้วครับ
อ่า
ว่ามีตัวไหนบ้าง คราวนี้เราก็จะดีละเราก็สลับกลุ่มก็จะดี นะครับ เนี่ยอันนี้รู้เลยนะครับ
พอรู้ใช่ไหมยามันใช้สักพักมันดื้อยา ต้องสลับ
อันนี้ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แสดงเนี่ยมันเล่นไล่มาเลยครับ <laughs> เล่นไล่มาเลยตรงนี้ยังไม่เป็นนะพี่ตรงนี้ยังได้ เนี่ยถ้ายอดสมบูรณ์อันนี้ก็เหมือนกันมาถึงนี่เลยมาถึงนี่เลย แต่เนี้ยถ้ายอดสมบูรณ์จะอย่างนี้ครับ อันนี้ยังไม่โดน
เป็นมานานแล้วนะต้นเนี้ย ไอ้พวกนี้เป็นมาตั้ง
ใช่ไล่ข้างล่างมาดูแล้ว
เดือน 2 เดือนแล้วเนี่ย
ครับ
ข้างล่างมาดูแล้ว
เนี่ยชุดนี้ยังไม่โดนชุดเนี่ยยอดถ้าไม่โดนมันจะเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> มันจะพุ่งมันจะไม่งอมันจะไม่ไหม้ นะครับ อันนี้ก็จะมีกลุ่มพวกแมลงปากกัดบ้าง แต่พวกนี้มากลางคืน กลางวันเนี่ยไม่เห็นครับ <laughs> ทุ่มสองทุ่มเนี่ยมาปาร์ตี้กันละ
พอเย็นก็เริ่มแล้ว มันขึ้นมาจากต้นหญ้านี่แหละ
<laughs> ครับ ก็หญ้าก็เดี๋ยวลองดูถ้าเคลียร์ได้บ้างก็ดีครับเคลียร์ได้บ้างก็ดีเลย
เคลียร์ครับนี่เครื่องตัดหญ้ามันเสียอยู่
ครับครับเนี่ยโอ้โหแต่นี้ก็เนี่ยพยายามแทงขึ้นมาโอเคเลยเนี่ยชุดนี้ไม่เป็นไรมองไกลๆนี่รู้เลย <laughs> แต่ถ้าเห็นอย่างงู้นปุ๊บรู้เลยเนี่ยไม่ต้องไปดูใกล้ๆว่าเพลี้ยไฟหรือพวกจักจั่นฝอย แต่ตอนนี้หลายแปลงโดนจักจั่นฝอยเยอะแต่ว่าทางนี้แสดงว่าเพลี้ยไฟครับเพลี้ยไฟ ถ้าตัวมันจะออกแบบ ปีกมันจะบางๆอ่ะ แล้วก็จะเห็นเป็น เดี๋ยวต้องส่งรูปให้ดูพี่ไฟเมื่อวานไปเจอเพียบเลยเป็นเจอตัวเพียบเลย <laughs> แต่เนี้ยโอเคครับ
เจอที่ไหน
บ่อทองครับเมื่อวานไปบ่อทองมา บ่อทองชลบุรี โอ้โหวันนั้น สะสมไว้หลายสายพันธุ์ <laughs> มีทั้งไก่แจ้ จักจั่นฝอยแล้วก็เพี้ยไฟ ก็เลยโชคดีเลยถ่ายให้เขาดูได้ว่าเป็นตัวแบบนี้แบบนี้ โอเคอันนี้ แต่ปุ๋ยพี่ใส่ถึงครับดู เนี่ยถ้าใครไม่แน่ใจก็โทรมาปรึกษาได้ก่อนว่ามันเป็นโดนอะไรกันแน่เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมันจะโดนไม่เหมือนกันครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองเดินไปดู เนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ นี่ชุดนี้พอได้ครับเพราะนั้นถ้าไม่แน่ใจก็สามารถโทร มาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะครับบางคนอาจารย์โดนตัวไหนยังไงก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยได้กับอาจารย์อนุฤทธิ์ 088-2808528 ช่วยวิเคราะห์ช่วยดูให้เบื้องต้นนะครับแล้วก็หาซื้อยาตามใกล้บ้านได้เลยนะครับเพราะกว่าจะทำชุดใบได้เนี่ยไม่ง่ายครับ บางทีบางคนเอาปุ๋ยเราไปใช้เอาฮอร์โมนไปฉีดมันก็แทก แต่ที่มันไม่สวยก็เพราะว่าโดนแมลงทำลายเท่านั้นเองนะครับกับบางทีเอาไปผสม <laughs> อย่างที่เนี้ยมาผสมกับแคลเซียมสูง ไอตัวเราก็จะดึงแคลเซียมก็จะกดมันก็เลยงงนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กับเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8นะครับวันนี้พามารีวิวแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการเรื่องธาตุอาหารครับการฉีดยานะครับอย่างชุดเนี้ยไม่โดน นะครับถ้าโดนปุ๊บตรงนี้จะไหม้งอเลยครับเพี้ยไฟนะครับ ตามชื่อเขาเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8เร็วๆนี้เราจะทำกลุ่มให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคพืชด้วยนะครับก็สามารถที่จะกด888ใต้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเราจะทยอยดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมเราจะสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกัน กับเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ครับผมสวัสดีครับ